แต่มึงมีสองมือสองตีนเท่ามันไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นมึงอย่าไปกลัวไอ้สัตว์วันนี้ไดมอนเฮดจะแสดงประวัติศาสตร์ที่เราสร้างมาให้มันเห็นเว้ยไอ้เหี้ยวันนี้ไดมอนเฮดสู้ไม่สู้
ไอ้ทีเนี้ยไอ้บอลมึงฟังกูนะในหนามบินตรงเนี้ยมึงมองไว้เลยว่ามึงจะโฟกัสตรงไหนแล้วมึงจะลงมึงสั่งมึงหาจุดที่จะลงดีๆเพื่อให้คนทั้งหมดที่อยู่ในวอลเข้าใจง่ายๆเพื่อที่จะลงได้ไวถ้ามึงบอกว่าลงตรงกลางหรือว่าลงหน้าอะไรเงี้ยมันจะลำบากเพราะว่าคนจะไม่รู้ว่าคือตรงไหน
ไอบอลมึงขยับขึ้นมาอีกมึงสั่งเพื่อขยับขึ้นมาอีกดิหลังบ้านมันที่น้อยได้น้อยไปขยับขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีก
ขึ้นมาดูรถกูนะรถกูสีส้มนะรถกู
โอเคนะโฟกัสรถได้บอลนะโฟกัสรถได้บอลนะโฟกัสรถได้บอลนะ
ขึ้นมาสู้ในแบบของเราดันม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 าสู้ในแบบของเราเว้ยดันมาดันมา
อย่าขอไฟในวอลนะมันไม่ได้ยินนะปืนอ่ะอย่าขอไฟในวอล
เฮ้ยเดี๋ยวมันเฮมึงฟังกูแป๊บนึงกูบอกอย่างงี้นะพวกมึงรักเพื่อนกันหน่อยด้วยเว้ยมึงอย่าถ้ามึงอยากชนะมึงอย่าให้เพื่อนนอนนานนะเว้ยกูขอแค่นี้เลยแล้วก็ไว้ใจปืนวงนอก
แล้ว
มาแล้วมาแล้วชนเลยดูรถกูไว้ดูรถกูไว้
ทีเนี้ยมึงหาจุดที่ลงมึงหาจุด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 ลง
จังหวะวายพี่ ได้
เฮ้ยปืนหลังบ้านพร้อมนะหลังบ้านเราอ่ะ
ลงเลยบอลแค่นั้นเลย
ลงตัวพี่ลงตัวพี่
ไปลงไปรวมได้ลงไปรวมได้ลงไปรวมได้ลงเลยไปรวมได้ลงเลย ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไป
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
หลังบ้านมาเลยป้าพี่
ฟังไอ้บอสปืนมันยังไม่ได้เข้าไฟนะบอส
รอใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยปืนมาหลังบ้านเราเยอะนะ
จับ
รถสีขาวโอ้ดูยากจังเลย
จับอยู่กูจับอยู่
มันสามารถส่งได้เล่นหลังบ้านนะบอสมันต่ำให้เล่นหลังบ้านนะ
ได้บอสไล่อยู่
หน้าแดงหน้าแดงไทยคานหน้าแดงไทยคานหน้าแดง
ยางแตกยาง
เข้าไทยคานหลังบ้าน
เดี๋ยวนะผมกลับมาหลังไฟนะ
เต็มลำเต็มลำเต็มลำ
หน้าที่วางหน่อยไทยคานสีขาว
ไหนรูปตรงไหน
เฮ้ยทำไมปืนมันยิงไม่ค่อยออกวะคนดูนี่ปืนปลอมปะวะไอ้เหี้ย
พี่ได้ขึ้นแล้ว
เอ้ยทีโดจับเอ้ยจับกันพี่จับกันพี่ตอนนี้
ไทยคานล่วงไทยคานล่วง
20ตกนะ
เฮ้ยไอ้มาที่เราจอด
เฮ้ยมันมีแทงมันมาเอานะมันจะ
เฮ้ยไอ้ชมพู่
มันลงหนึ่งมันลงหนึ่งมันลงหนึ่ง
เฮ้ยทำไมปืนกูมาดูจมๆจังวะไอ้เหี้ย
หน้าแดงไปครับขอหน้าแดง
เฮ้ยมึงมาหลังบ้านเขาดิปืนหลังบ้านนะปืนหลังบ้าน
แก้ปืนหน่อยแก้ปืน
ปืนหลังบ้านเขาไทยคาน
โอ๊ยฮะ
มันตกหนึ่งแล้วตกหนึ่งแล้ว
ปืนกูยิงออกจริงไหมวะ
แกไม่ได้ยิง
เฮ้ยพี่เฉินตกหลังบ้านแล้วมาพี่เฉินหน่อยไม้
ตายแล้วมัน
พี่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเราตรงไหนแก้
เราปืนล่วงหลังบ้านเราปืนล่วงสองคน หลังบ้านปืนเราล่วงสองคนมาหน่อย
เขาก็ร่วมเหมือนกันเขาก็ร่วมเหมือนเขาร่วมเหมือนกันเขาร่วมเหมือนกัน
เขากลับเยอะพี่โก้
ลงหลังบีม
ฝั่งเขากักเยอะป่ะไม่รู้ไม่กูต้องถามพี่เกตถามพี่เกต
กันหลังบ้านกักเยอะป่ะหลังบ้านเขาอ่ะ
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
รีบขึ้นรถมารับกูหน่อยเพื่อนกูลง
หลังบ้าน
อยู่รัวๆเลยหลังบ้าน
เฮ้ยทำไมมันยิงไม่ออกเลยวะไอ้เหี้ย
สวยสวยตัวนึง
อยู่ยิงอยู่
ปืนมันล่วง
มันแตกหลังบ้านมันแตกหลังบ้านมันแตกหลังบ้านมันแตก
ไอ้มึงตีพี่เหยียบไม่ได้ดิ
วง EMP วง
มึงอยากขอไฟในวอมึงอยากขอไฟในวอกูไม่ได้
มาหน่อยมาหน่อยดิตัวปืนมันล่วงอยู่พื้น
บ้านเราเนี่ยขอคนซ้ำหน่อยดิ
กลางเลยดิหาเพื่อนมาลงตรงกลางเลยดิ
ฟรีเลยตัวฟรีเลยเฮ้ยมึงลงหน่อยดิเดี๋ยวยิง
หน้าโกดังหน้าโกดังฟังกูดิ
ฮัลโหลหลังบ้านหลังบ้านมันมาชุบเพื่อนนะ
เพื่อนมันมานะเพื่อนมานะ
หลังบ้านมันมารีนะ
ที่ไหนอ่ะ
ตกนะผมตก EMP
เฮ้ยระวังมากด EMP
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
มาหลังบ้านมาหน่อยมาหลังบ้านหน่อยกูโดนอยู่เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้
หลังบ้านเขาลี
หลังบ้านมันมา
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเขาตายเยอะหลังบ้านเขาตายเยอะหลังบ้านเขาตายเยอะหลังบ้าน
สวยสวยสวยน้องสวย
ผมล้มนะ
หลังบ้านเขาไป
โอ้ยเดี๋ยวรีบขึ้นรถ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 รถพี่
ฮัลโหลปืนมาแก้ตรงจุดวาร์ปได้ไหมหลังบ้านมารีนะหลังบ้านมารีนะ
เอามันเอา
เอามันมารีนะเว้ย
หลังบ้านมารี
ปืนมาหลังบ้านเขาปืนมาหลังบ้านเขา
คันขาวกูคันขาวกูเพื่อน
ไทยคันขาวไทยคันขาว
แต่ข้างเขา
อยู่กับกูเองอยู่กับกูเอง
กินข้าวปากมึงไงมึงไง
หลังบ้าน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 ได้ไหมเคลียร์หลังบ้าน
หลังบ้านมันรีนะหลังบ้านมันรี
แก้หลังบ้านอยู่นะพี่ผมแก้หลังบ้านเขาอยู่นะ
กูเบรกให้เหมือน
ช่วยแก้หลังบ้านหน่อยช่วยแก้
ไอ้ปืนมันยิงไม่ออกคนดูปืนเป็นเหี้ย
หลังบ้านอยู่หลังบ้านเขา
เพื่อนจะรับ
ปืนเป็น
ชนหน่อยดิชนหน่อยดิที20จะรับ
รถจะพังนะขอแอบซ่อม
เฮ้ยมันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนมาเพื่อนมาเบรกให้เพื่อนมา
มากักขวาเยอะมากักขวาเยอะมากักขวาเยอะ
ชนที20
ไทยคันดำไทยคันดำหลังบ้าน
เฮ้ยเนี่ยคนดูดิ
ปืนสาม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 
เอ้า ปืนเป็นเหี้ย
พี่วางพี่ระวัง
ไอ้ปืนเป็นอะไรวะ
ได้กำลังไปบอส
หน้าโกดังหน้า
มากขวาโอเคมากพี่ขวาโอเคมากไอ้เคมากขวา
ปืนเป็นเหี้ยอะไรวะ
พี่คิดมายังพี่คิดมายัง
แล้วมาแล้วบอส
สวยสวย
จุดวาร์ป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 
ไอ้ตัวนี้ไอ้ปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วงไอ้ไม้มาคนหนึ่งไม้มาคนหนึ่งปืนล่วงปืนล่วงไม้มากูคนหนึ่งตรงนี้
เร็วเร็วกูตกด้านซ้ายเร็วแก้หน่อยเร็ว
สวยบ๊อบ
มา
มาทีนิดมาทีนิดมา
ง่ายจังวะไอ้เหี้ย
ในคานเขาเหมือนนะ
แก้หน่อยโดนซ้ำอยู่แก้หน่อยแก้หน่อยโดนซ้ำอยู่พี่ตรงกลางตรงกลางบ้านเขาเพื่อนตรงกลางหลังบ้านเขา
โอ้ยเหี้ยปืนเฮ้ยมึงต้องเอาเพื่อนมาเอามาส่งเพื่อนหลังบ้านนะ
ขึ้นมานะวง
เล่นยากจัดเลยกูบอกให้นะ
มันล็อกมัน
กูตกนะกูบอกให้หน่อยกูตก
มาที่วาร์ปโดนซ้ำมาที่วาร์ป
เยอะนะ
ลอยมีมึงลองลอมนึง โอ้โหกูจะซ่อมไว้เฮีย
ไอ้ปืนมาช่วยตายตายตาย
ปืนขัดลำกล้อง
ดันมาเพิ่มหน่อยในวอลคุณจะไม่สั่งเพิ่มนะดันมาอีก
ไอ้คันล่วงแล้วเลสไอ้คันล่วงเลสทำหน่อยไอ้คันตัวปืน
ฟังปืน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นมึงเล่นเยอะไปตรงนี้ต้องกลับมาช่วยในไฟเล่นเยอะไปรีบเคลียร์รีบเคลียร์เร็ว
กบเลยทางขวาแค่กบเลยปืน
อยู่แก้ให้อยู่รามแก้ให้อยู่ใจเย็น
เก็บไว้กูเรา
วนมายิงหน่อยพี่วนมาหน่อยบ้านมาหน่อยโดนกด
ไปกำลังไปกำลังไปเลส
ไอ้เหี้ยมันกองทำเหี้ยอะไรข้างหลังบ้านโคตรเยอะเลย รถก็ปืนก็ยิงไม่ออก ยิงออกบ้างไม่ออกบ้างกูจักงงไอ้เหี้ย
ไทยคานขาวอยู่ขวาไฟนะ
เออไอ้เหี้ยไม่ปืนมันเล่นยากจังเลยเว้ยพี่โดมที่เนี่ยไอ้เหี้ยปืนเป็นควย
นี่คุณนอนอยู่
ฮัลโหลมึงรีบเคลียร์มึงรีบเคลียร์มึงรีบเคลียร์มึงเฮ้ยมึงเยอะไปแล้วรีบขึ้นไปข้างหน้าหน่อยมึงขึ้นรถกูมาคนนึงน้อง
เราบอสไป
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปไอ้บอลเร็ว
ไปส่งหน่อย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 
ไอ้บอลเร็วนี้ได้ปะบอลเล่นได้ปะ
ไม่มีไม้ผมไม่มีไม้
ไม่บอสบอสบอสสับบอสสับ
รถจะพังรถจะพัง
บอสสับบอสสับบอสสับ
อันนะชนหน่อยพื้นกบสองให้เขา
ได้เล่นได้ไหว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  มึงเกี่ยวหลังบ้านศพไม่เยอะศพไม่เยอะเอ้ยดันเอ้ยมันไม่ตายเยอะมันตายเยอะไปดึงศพมาดิ
ไฟจบมาไฟจบแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาหลังบ้านนะหลังบ้านโดนกัดนะ
อยู่นี่ก็หมดเลยจบแล้วจบ
กระสุนหมดได้ปะไอ้ตรงรถมึงมีใครรีบรีขึ้นรถได้ปะ
บอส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 ยิงพี่หน่อยบอสบอส
ดึงเวลานานๆนะเราดึงเวลานานๆในไฟได้ในไฟได้
ลำล้ม
บางมากเลย
ไอ้เหี้ย
ลำกำแก้
กูลงมาไอ้บอสไปไหนเนี่ย
ซ้ำได้ปะซ้ำกูลงซ้ำนะกูลงซ้ำได้ปะ
ดีดีดีระยะหน่อย
โอ้ยแม่อีกทีเดียวไอ้คุย
ดีระวังดีดีตัวใกล้
ฮัลโหลบอสไอ้บอสกดที่พี่หน่อยบอสบอสบอส
ย้ายบ้านมาบ้านเรานะมันย้ายบ้านมาบ้านเรา
พี่หลงเอ็มพีป่ะ
นานแล้วไหม
บอสทางซ้ายมาดูหน่อยจิบอสทางซ้าย
พี่ปลดล็อกแล้วพี่ปลดล็อกปลดล็อกแล้วน้องปลดล็อกแล้วตายคนหนึ่ง
ซ้ายอ่ะบอสซ้ายบ้านมันอ่ะบอส
ตายสองบอสบอสตายสองบอสบอส
อยู่ไหนกันปืนเราอยู่ไหนกัน
ข้างหลังตัวนึงหลังข้างหลัง
พี่หลังบ้านมัน
ไอ้บอสเปลี่ยนปืนแก้ตายสองแล้วบอส
บ้านเราสองศพอ่ะ
เฮ้ยหลังบ้านตายสองศพแล้วนะ
เอา
ไปกลับไปกลับไปแอบไปแอบเลยซอง
มึงเอาไปแอบดิเอาไปแอบเอาไปแอบมึงถือศพแอบมึงถือศพแอบถือศพแอบเร็ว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 
พีมาเล่นมาเล่นอีโวพีมาเล่น ไปตามหลังอยู่แท็กชมพู
หลงกูตกหลังกูตกแล้วกูตกแล้วกูตก
โดนป่ะพูดหน่อย
ปืนเขามาแก้พี่เลสปืนเขามาแก้ลกบลกบลกบขอคนมาเนี่ยดิขอตาม
มาจุดวางหน่อยได้ไหมปืน
มาชุบ
โดนแล้วนะโดนแล้วพี่ปล่อยแล้ว
หน้าเบอร์ไอที20หน้าเบอร์ที20ลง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 
วอน้อยรู้มือนะรู้มือครับ
ทำไมวอลเหลือแค่ต้องทะลุบ้าน
กูไม่รู้แม่ง
รัวเลยโดนกดรัวๆเลย
เราโดนแล้วไอ้
โดนนะหน้าโมงโดนนะ
พี่เขาเหลือพี่โก
ว่าไงว่าไงอยู่ไหน
บ้านหลังบ้านโดนนะหลังบ้านโดนนะปืนโดนนะสามกระบอก
ไหนได้น้องได้
โกดังผมโดนหน้าโกดังนะ
ไฟกลางมาโดนเราออกเลยก็ได้น้าพูดแล้วไฟกลางมาโดน
โดนหมดแล้วเราโดนหมดแล้ว โดนหมดเลย
แม่งกูเห็นอยู่แม่งเอาหลังบ้านมาล้านกว่าคนอะเมื่อกี้โคตรงงอะ ล้านกว่าคน
กันหน่อย
มึงอยู่ไหน
ออกมาแล้วเพื่อนออกมาแล้ว
ต้องออกอะไม่ไหวแล้วเรากู้คืนไม่ได้แล้วเราโดนแล้ว
แอบเลย
ออกเลยแม่งแล้วออกมาก่อนออกมา reset ก่อนออกมา reset ก่อน
พี่โกมีตังค์ป่ะพี่โก
มีน้องมี
เดี๋ยวไปพาเลยใส่
ไม่มึงมีปืนไหมไปกับพี่ก็ได้นะ
มี
มาเป็นพี่ไปด้วยกันช่วยกันจับดีกว่าเผื่อถ้าช่วยเพื่อนมันต้องไปสองคนพี่ว่าง่ายกว่า พี่ขับเลยขับเลยได้
ไม่พี่ขับได้เดี๋ยวผมยิงผมไม่ค่อยนี่ว่าไม่ค่อยชัวร์
โอเค น้องกูเค้กไม่อยู่ ให้กูขับได้ ได้
จะวางดัก
อยากให้กูขับ
มันไม่อยู่ที่ปืน
ไม่เว้ยเมื่อกี้เราไปเล่นกันหลังบ้านเยอะเกินไอ้เหี้ยกูเห็นลุมเขาอยู่2-3 คนน่ะกว่าจะปิดได้มันปิดนานเกินเว้ยไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่แล้วปล่อยไฟกลางโคตรหลวมอ่ะหลงจัดอ่ะ ไอ้เหี้ย ปืนก็เป็นชักว่าวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งกูไปเล่นในไฟดีกว่ามั้ง ปืนแม่งก็ยิงไม่ค่อยออกก้างก่อนน้อยโอ้โห
เติมลูกกระสุนเลยพี่ใครว่างตอนนี้
ไอ้เหี้ย จักงงเหี้ยเล่นพื้นปืนยิงอย่างฟรีเล่นข้างล่างปืนแม่งยิงไม่ได้ฮัลโหลน้องเองเป็นป่ะเวลาปืนทำไมปืนบนรถมันยิงไม่ค่อยได้วะ น้องชาย
มัน reload
รอเพื่อนเอาไว้ก่อนก็ได้เพื่อน
มัน reload บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นไอชักไง
มัน reload 6 แม็กมันจะขึ้นว่า reload อ่ะ มันเตือนว่าสูงบนรถไม่ได้นะพี่
จะบอกนะว่ากดเติมปุ๊บแล้วมันต้องลงรถขึ้นใหม่อย่างเดียว
ใช่ใช่มันไม่ได้พี่ต้องรอลงรถก่อนแล้วก็ reload
โอ้โห
พี่ขับก็ได้พี่
สุดยอดไม่มีใครบอกกูสักคน กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ของพี่
กูว่าแล้วกูใส่กระสุนรถแล้วกูยิงไม่ได้อีกเลย <coughs> รอมึงไม่ต้องรีบรอเฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนกันทุกคนอะในวอลที่เหลืออยู่ไหนกันตอนเนี้ย
อยู่ทะเลทราย
อยู่เมืองบนพี่
หาที่รวมก่อนเพราะว่าเรารวมเรากรุ๊ปกันก่อนได้เราไล่จับไปทีละเคสเพราะว่าตอนเนี้ยเขาต้อง reset กว่าเขาจะไปเอาถุงห่อมันนานเว้ยมึงเชื่อกูกว่าเทสจะขึ้นอีก ไอทีมหาที่รวมสักที่หนึ่งน้อง
อยากรวมไหน
พี่รวมไหนรวมไหน
รวมแล้วรวมเมืองบนแล้วกันเมืองบนเมืองบนเมืองบน
เมืองบนโล่งเลยพี่มาเลยสอนอเมืองบนไหมพี่
โหมึงจะรวมสอนอเลยเหรอน้อง ปั๊มบนไหมปั๊มบนไหมปั๊มบนดีกว่าปั๊มบนไหม
ปั๊มบนพี่
เมื่อกี้มันนะ
มาละหนึ่งเคสนะสองเคส ให้กูขับอีกแม่งเอ้ยชีวิตอาภัพ รันทดกูลงไปซ้ำสองคนกูเห็นซ้ำตั้งนานค่ะไอ้บอสทำอะไรไอ้บอสผมไม่มีไม้พี่ ไว้ก่อนเลยผมไม่มีไม้เฮ้ย ปืนก็ยิงไม่ออกสุดยอด